สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับลลิตาชุมคำอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอน เอาชนิดที่ว่าสอนสำหรับคนไม่รู้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าคนไม่มีใครรู้ทุกคนแน่นอน ว่าการประกอบพัดลมหรือแกะพัดลมมาล้าง หรือการประกอบพัดลมต้องประกอบยังไง บางคน ค่อยคิดว่าบางคนประกอบไม่เป็น แต่คนที่เป็นแล้วก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะ ถือว่ามา มาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็แล้วกัน ถือว่ามาแนะนำนะคะ อันนี้ก็คือพัดลมที่เราแกะจากกล่องใหม่ๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีใบ ตัวบังคับ ตัวบังคับตะแกรงนะคะ ตัวบังคับตะแกรง อันนี้เขาก็จะมีใบมา มีตัวบังคับใบมา อันนี้เขาเรียกตะแกรงด้านในนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ก็ประกอบให้เข้าล็อกเลย ก็จะมีล็อกให้ ก็จะมีรูให้นะคะ เขาจะมีรูให้เราก็ดันเข้าไป ให้เข้ารูเขา มันก็จะโผล่ขึ้นมาตามนี้ เราก็จะมีตัวบังคับ ตัวบังคับใบนะคะ ตัวบังคับตะแกรง ไม่ใช่ตัวบังคับใบ ตัวบังคับตะแกรง การที่จะประกอบแต่ละครั้งก็สามารถว่า ง่ายไหมก็ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ จับอย่างนี้ดีกว่าจะถนัดกว่า เราก็จะไม่เห็นซะด้วยสิ ย้าย ย้าย ย้ายมุมพัด ย้ายมุมคลิปดีกว่า ย้ายมุมนะคะ อันนี้เราใส่ที่ล็อกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบ ใส่ใบ ใส่ใบก็จะมีล็อกนะคะ มีเดือยแล้วก็มี นี่เขามีรอยบากให้ด้วย เราก็ใส่แค่เข้าไปเลยค่ะ ให้มันตรง ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะหมุนไม่ได้ที่ของมัน แล้วก็มาใส่ที่บังคับใบ ล็อกให้แน่นเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบใบพัดลม ก็คือใส่ตะแกรงครอบด้านนอกเพื่อกันมือ กันทุกอย่าง แค่นี้เองค่ะ นี่คือจบการประกอบพัดลม และวิธีวิธีคือเวลาจะถอดล้างคือมันสกปรก เราก็แค่งัดตัวด้านล่างเนี่ยงัดอย่างเงี้ยมา มือดันนิดนึงนะคะ ถ้าบางตัวนี่แข็งโป๊กเลยนะคะ อ่า ก็จะหลุดอย่างเงี้ยค่ะ หลุดอย่างนี้เลยก็ถอด แล้วก็หมุนออกเหมือนเดิมค่ะ หมุนกลับซ้าย หมุนนะ หมุน หมุนทวนนะคะ หมุนกลับขวา อันนี้หมุนซ้าย เวลาหมุน อันนั้นเข้าหมุนซ้าย แต่หมุนอันนั้น หมุนออก ให้หมุนขวามือ นี่ก็คือการถอด ถอดได้ทุกตัวค่ะ ถอดหมดเลย ถอดแล้วก็ไปทำความสะอาดล้าง แต่ห้ามเอาจุ่มน้ำนะคะ เอาตะแกรงกับพวกนี้ไปทำความสะอาดเฉยๆ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปจบ บ๊ายบาย หวังว่าคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ